ได้มีพายุกำลังแรง พัดผ่านเข้าสู่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคตะวันออกติดต่อกันหลายลูก ทำให้เกิดสภาวะฝนตกหนัก จนเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม รวมทั้งน้ำในแม่น้ำเอ่อล้นตลิ่งในพื้นที่หลายจังหวัด จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบและเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะจังหวัดที่ตั้งอยู่ในบริเวณภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำที่ไหลมารวมกันจำนวนมหาศาล ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ผู้ประสบอุทกภัยขาดแคลนอาหาร น้ำดื่ม ที่อยู่อาศัยและเครื่องใช้ที่จำเป็นเป็นจำนวนมาก
ท่านรองนายกองค์การบริหารรองนายกเหล่ากาชาด ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ ท่าน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ท่านพี่น้องประชาชนและก็ท่านผู้มีจิตศรัทธา ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ ได้กรุณามีน้ำใจ ต่อ พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยอยู่ในจังหวัดต่างๆผมฝากช่วยกระจายข่าวต่ออีกนิดนึงนะครับบริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ย ได้แจ้งมาว่าทางบริษัทไปรษณีย์ไทยได้กำหนดให้ทุกหน่วยบริการในทุกจังหวัดเป็นจุดรับบริจาคด้วยนะครับโดยจะเริ่มต้นรับบริจาคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเหมือนกัน โดยทางก็พูดง่ายๆว่าสามารถวันนี้สามารถบริจาคได้ที่ สารกลางจังหวัดก็ได้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดก็ได้หรือถ้าหากว่าท่านไม่สะดวกไปที่ไปรษณีย์ก็ได้และสำหรับไปรษณีย์นั้นไปรษณีย์จะรวบรวมนำส่งไปให้อีกทีหนึ่งนะครับก็อาจจะฝากว่าบางทีเวลาของของเราถ้าเราไม่มากแล้วเราอาจจะฝากไปรษณีย์ไปส่งให้เลย นะครับก็ฝากบอกไปยังพี่น้องประชาชนในจังหวัดมุกดาหารโดยทั่วหน้ากันด้วยนะครับว่าท่านสามารถบริจาคสิ่งของได้ที่ศาลากลางจังหวัด จริงๆฝากที่ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอด้วยนะครับแล้วก็ที่ไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์นี่ได้ที่ไหนบ้างไปรษณีย์จังหวัดไปรษณีย์อำเภอได้ด้วยไหมไปรษณีย์อำเภอก็ได้ทุกแห่งนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ยังพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยครับท่านไปรษณีย์มีอะไรบ้าง
ขอบคุณครับปัจจุบันณบัดนี้นะครับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดโดยสำนักงานใหญ่ได้สั่งการมาให้ไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศนะครับเปิดรับเป็นจุดรับบริจาคสิ่งของช่วยผู้ประสบภัย โดยเปิดเป็นจุดศูนย์รับฝากณที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศนะครับอำเภอก็เปิดจังหวัดก็เปิดนะครับส่วนสิ่งของต่างๆที่เรารับฝากมาไว้แล้วเราจะทยอยจัดส่งไปยังศูนย์ไปรษณีย์ต่างๆทั่วประเทศและศูนย์ไปรษณีย์ต่างๆทั่วประเทศนี้นะครับจะกระจาย สิ่งของต่างๆลงในพื้นที่ที่ประสบอุบัติภัยโดย ได้รับความเดือดร้อนต่างๆนะครับครอบคลุมทั่วถึงทั้งประเทศเลยนะครับผมครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณ พี่น้องชาวมุกดาหารทุกท่านนะครับทั้งหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาคเอกชนและก็ทางองค์กรปกครองท้องถิ่นที่ได้มาช่วยกันแสดงน้ำใจในวันนี้นะครับแค่ระยะเวลาสั้นๆวันนี้นะครับเราได้สิ่งของทั้งสิ้นมีมูลค่าประมาณ 800,000 กว่าบาท คือเป็นเงินสดอยู่ 112,200 บาท แล้วก็เป็นสิ่งของซึ่งส่วนหนึ่งยังไม่ได้มีการประเมินนะครับแต่เฉพาะสิ่งของที่ประเมินได้นะณเวลานี้มูลค่าสิ่งของ ประมาณ 741,550 บาทเพราะฉะนั้นมูลค่าสิ่งของโดยประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 800,000 กว่าแต่ถ้าดูคร่าวๆรวมทั้งสิ่งของรวมทั้งข้าวสารด้วยนะผมว่าวันนี้น่าจะประมาณเกือบล้าน ก็ถือเป็นน้ำใจที่คนมุกดาหารได้รวบรวมกันในระยะเวลาสั้นๆตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านและก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับว่าเรายังเปิดรับบริจาคอยู่จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับถ้าว่าท่านใดที่ได้รับทราบข่าวในภายหลังและประสงค์จะมาบริจาคก็สามารถเชิญได้ที่ศาลากลางจังหวัด หรือที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหารที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอที่ทำการของบริษัทไปรษณีย์ไทยในทุกๆจุดนะครับทั้งที่จังหวัดและที่อำเภอทุกๆแห่งเราก็จะรวบรวมไปเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยโดยทั่วหน้ากันครับขอขอบพระคุณทุกท่านในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ